อี พี สิบสอง The Empress ตัดจบตัดขาด ตอนแรกก็คิดประมาณว่าเลือกไม่เลือกตัดขาดเลยดีกว่า สิ่งที่เขาไม่เลือกไง สิ่งที่เขาตัดทิ้งก็คือ The Empress ที่เขาไปคว้า ชลี ข้างที่ไหนไม่รู้นะอืมเลยมานั่งหึง ตัดขาด โอ้นั่นนี่คือเราขอเป็นพลังงานอย่างอื่นนะแต่พอเปิดมาก็ไม่ได้ครับก็ต้องอ่านไปตามปู่นะอืมก็เป็นอย่างอื่นแล้วนะก็ไม่ได้ครับผมไม่เกิดพ้นครับ ปู่ว่าไม่ได้ต้องอ่านตามปู่โอเค หนูยอมแล้วครับผม ตัดขาดที่เขาตัดขาดตัดจบนะเนี่ยที่เขาไม่เลือกนะ The Empress นะ อืม So stupid man, very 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 goddamn stupid. I mean the person idiot, goddamn idiot, stupid. เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูกัน นี่ค่ะแม่พระ จะทำยังไงเขาอะนะ บุคคลเนี้ยเหรอ ยังไงชีวิตเขาก็รุ่งค่ะ รุ่งเรืองมั่นคงอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเขาไปอยู่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์ล่ะคะเป็นไปไม่ได้เขาไม่มีตกอับค่ะคนแบบเนี้ย เนี่ยเป็นพยายะใช่ไหมเป็นสิ่งที่แบบตัดทิ้งไปเป็นความรักเออนั่นแหละคงจะไปเจอใครแล้วแบบตัดจบตัดขาด อ่าบอกว่าอาจจะไปบอกบุคคลนั้นแบบว่าโอ๊ยไม่มีเมียไม่มีแฟนอะไรเงี้ยเออ อ่ะพอเราเลิกกันอ่ะถ้าแบบจะให้มันเคลียร์ใช่ไหมถ้าเอกสารอะไรเซ็นให้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เอาให้มันเคลียร์แล้วก็ เซ็นเอกสารแล้วก็ส่งมาให้อะไรใช่ไหมอันนี้แยกกันอยู่ยังไงอ่ะเลิกกันยังไงเอกสารไม่มี สรุปคืออะไรอ่ะ คือ แล้วเอกสารที่เซ็นให้ไปอยู่ไหนอ่ะแล้วแบบ อยู่ไหนทำไม ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ส่งอะไรมาให้แบบให้มันเป็นหลักฐานว่าเอ้ยแยกกันอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยคือแบบ คุณคิดจะทำอะไรล่ะอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นผู้หญิงนะครับต้องแกร่งนะครับผมอะไรที่มันไม่ยุติธรรมอะไรที่คิดว่า เรา เหมาะที่เหมาะสมควรที่จะ สมเหตุสมผลที่จะได้รับความยุติธรรม ทำไปเลยครับผม หรือบางคนบอกว่าเอ้ยได้เหรอโพสใน Facebook อะไรอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้นะเราโพสไปแล้วไงแต่เดี๋ยวถ้ามันผิดกฎนะเขาก็ลบเขาก็ลบเองแต่เขาก็บอกเองใช่ไหมล่ะ เบสิกโพสแม่งไปเลย ให้รู้ทั้งวงศาคณาญาติไปเลย ใจดีใจดีได้ค่ะแต่ถ้าเจอพลังงานที่ใจร้ายล่ะคะอย่ายอมครับผม ไฟกลับครับผมอย่าไปยอมแพ้มัน เข้าใจป่ะ ความใจดีอ่ะเก็บไว้ให้กับคนที่แบบดีๆ คนชั่วไม่ต้องมีให้มันหรอกถ้ามันชั่วนะ ชั่วกลับคืนครับจบ ไม่ให้ สิ่งที่เขากระทำก็คิดว่าเขาฉลาดใช่ปะ อืมอ่าบุคคลนั้นอาจจะรักเขาใช่ไหม ก็ถึงยอม แต่เขาคิดว่าบุคคลนี้โอ้ stupid stupid นี่ใช่ปะ โอเคงั้นเราก็ต้องแสดงศักยภาพของเราออกมาให้เขาเห็นว่า I'm not stupid โอเค you want then bring it on โอเค show time เอาไปเลย เอามันกระจุยกระจายไปข้างหนึ่งไปเลย ใช่ไหม อย่ายอมนะครับอะไรที่เราไม่ได้ยับเรือไม่ได้รับความยุติธรรมนะ ถ้าคุณไม่มีที่สู้ Facebook คือแหล่งที่ ดีที่สุดครับโพสต์มันเลยมีอะไรโพสต์ลงให้หมดเลย ใช่ไหม เราไม่มีทนายไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็ขอให้แค่บุคคลอื่นเห็นถึงจะไม่ได้รับความยุติธรรม ในทางเรื่องกฎหมายการเงินอะไรก็แล้วแต่สมมตินะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีผู้คนรู้ว่าโอเค แล้วก็ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม บางสิ่งอย่างไม่แน่อาจจะมีใครก็ได้ช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้มองเห็นแล้วก็ช่วยเหลือ อยากจะช่วยเหลือหรืออาจจะได้รับความช่วยเหลือใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ ทุกสิ่งอย่างก็อยู่ที่ อ่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วนะถ้ามันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันนะเรื่อง สินสมรสหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ขออย่างเดียวคือ ที่เราอยากได้นะหรือคุณคุณอยากได้นะเราก็คือ คุณก็คือแค่ต้องการความยุติธรรม ไม่ต้องการความอยุติธรรม แค่นั้นเอง สำหรับตัวเรานะ เงินเราไม่เป็นไร ทำงานเองก็ได้ไปนวดชั่วโมงหนึ่งก็ได้ละ นวดไทยเหรอ สองร้อยก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วไงครึ่งชั่วโมงสองร้อยก็ได้ร้อยหนึ่ง อานวดออยอยู่ที่ออยอะไรล่ะ ก็มีหลายราคาใช่ป่ะอืม อ่ะแปดร้อย อ่ะเราก็ได้อ่ะสองร้อยหรือสามร้อยแล้วแต่ออยอะไรเงี้ยใช่ไหม โอ้ มีฝีมือค่ะในการนวดค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ คุณสาวๆ ค่ะ ไม่มีวิชานู่นไปเลยไปเรียนวิชาชีพ นะคะไม่ต้องไปพึ่งผู้ชายไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งแช่แตะ อยู่ในบ้านอดหลับอดนอนเพื่อจะรอผู้ชาย หน้าตาอย่างกับ ปาตังโกเนี่ย ว้ายป้าปาตังโกอร่อยนะเธอ เออไอ้หน้าอะไรเนี่ย หน้าหม้อ เออ นั่นแหละ คิดเอานะสาวอย่าไปหวังพึ่งผู้ชาย เห็นไหม เขาทำกับเมียเขาได้เลยและคุณล่ะ คุณคิดว่าโอ๊ยเขาแอบมาหาฉันได้ฉันภูมิใจอย่าเพิ่งดีใจไปค่ะสาว มันยังไม่ถึงคิวของมึง เดี๋ยวมึงก็ได้คิวเหมือนเขาเออ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขา ภูมิใจใช่ปะ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นและบุคคลอื่นก็จะ ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน คิดเอา อย่าเยาะเย้ยคนอื่น เพราะหัวเราะทีหลัง มันจะดังกว่านะเธอ หยุด รู้นะคิดอะไรอยู่